สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจมากๆนะคะสำหรับคนเทรดหรือใครก็ตามที่อยากตัดสินใจได้ชัดเจนขึ้น เป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายให้มันชัดๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดกันนะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากบทคัดย่อของพอดแคสต์หนึ่งเลยครับ เกี่ยวกับการฝึกสติเพื่อการเทรด แล้วเขาก็เน้นมากๆเรื่องเออการตั้งเป้าหมายก่อนเทรดนี่แหละครับ คือเราจะมาดูกันว่าแก่นของมันคืออะไร แล้วมันช่วยได้จริงๆไหม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลย ข้อมูลเขาบอกว่าการตั้งเป้าหมายชัดๆ เนี่ยนะ ช่วยลดความสับสนได้ แล้วก็เพิ่มความมุ่งมั่นด้วย แต่ที่น่าสนใจคือตัวอย่างเป้าหมายที่เขาให้มา มันดูง่ายมากๆเลยนะคะ เช่น วันนี้จะทำตามแผนเป๊ะๆ หรือจะไม่เทรดเกิน สาม ครั้งอะไรแบบนี้ คือมันจะต่างกันจริงเหรอคะ กับการไม่ตั้งเลยอะ
อ่า เป็นคำถามที่ดีครับ คือความง่ายนี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย เป้าหมายแบบนี้เขาไม่ได้เน้นที่ผลลัพธ์นะครับ ว่าต้องกำไรขาดทุนเท่าไหร่ แต่เป็นเน้นที่กระบวนการ คือสิ่งที่เราพอจะคุมได้
อ๋อ กระบวนการ
ครับ การตั้งเป้าแบบเนี้ยมันเหมือนเราสร้างกรอบให้ตัวเอง สร้างวินัยอะครับ มันช่วยลดการตัดสินใจด้วยอารมณ์ หรือตามตลาดที่มันเอ่อผันผวนมาก
ใช่ใช่ค่ะ พวกอารมณ์พาไปนี่แหละ ที่ทำให้เทรดเกินจำเป็น หรือที่เรียกว่า overtrade
ๆ ถูกต้องครับ ซึ่งตรงนั้นมันสร้างความเสียหายได้เยอะเลย
เข้าใจเลยค่ะ คือเปลี่ยนจุดโฟกัสจากตลาดที่เราคุมไม่ได้ มาเป็นสิ่งที่เราทำได้แทน คือการกระทำของเราเอง แล้ววิธีปฏิบัติล่ะคะ ที่เขาแนะนำมีอะไรบ้างเอ่ย
เขาแนะนำสองอย่างครับ ให้ทำควบคู่กันไปเลย อย่างแรกคือ เขียนเป้าหมายของวันนั้น สาม ข้อ ลงสมุดบันทึกทุกเช้าเลยนะครับ ก่อนจะเริ่มเทรด
การเขียนลงไปนี่มันเหมือนเป็นการย้ำกับตัวเองให้ชัดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เหมือนเราทำสัญญากับตัวเองเล็ก ๆ ในแต่ละวัน แล้วก็ส่วนที่ สอง อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือหลังจากเขียนแล้วเนี่ย ให้ใช้เวลานั่งนิ่ง ๆ สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็จินตนาการภาพ
จินตนาการ
ครับ จินตนาการว่าเรากำลังทำตามเป้าหมายพวกนั้นจริง ๆ นะครับ
โอ้โห การจินตนาการภาพตามนี่เอง ฟังดูเหมือนใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเข้ามาช่วยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ คือการเขียนเนี่ยมันทำให้เป้าหมายเป็นรูปธรรม จับต้องได้ ส่วนการจินตนาการหรือที่เรียกว่า visualization มันเป็นการเตรียมใจ เตรียมสมองเราให้พร้อม ให้คุ้นเคยกับสิ่งที่เราอยากทำ
อืม เหมือนสร้างพิมพ์เขียวไว้ในใจก่อน
ประมาณนั้นเลยครับ พอถึงเวลาจริงสถานการณ์จริงปุ๊บ เราก็จะมีแนวโน้มทำตามแผนได้ง่ายขึ้น มันคือการเชื่อมเป้าหมายที่เป็นเหตุผลเข้ากับภาพและความรู้สึกในใจเรา
เป็นการผสมผสานที่แบบว่าน่าสนใจมากนะคะ ทั้งเรื่องความชัดเจนจากการเขียนเป้าหมาย แล้วก็พลังของการสร้างภาพในหัว เพื่อให้เรามุ่งมั่นทำตามให้ได้จริง
ใช่ครับ หลักการก็คือ ทำให้เป้าหมายนั้นมันจริงขึ้นมาในหัวเราก่อน ก่อนที่จะลงมือทำจริง ๆ ซึ่งมันจะช่วยเสริมความแน่วแน่ แล้วก็ลดโอกาสที่เราจะหลุดแผนไปได้เยอะเลยครับ
สรุปก็คือเทคนิคสำคัญจากข้อมูลนี้คือ การตั้งเป้าหมายรายวัน ที่เน้นกระบวนการที่เราคุมได้ เขียนออกมาให้ชัด แล้วก็ใช้การจินตนาการภาพตาม เพื่อสร้างวินัยเพิ่มประสิทธิภาพการเทรด
ครับผม ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่า ไอ้หลักการตั้งเป้าหมายเล็ก ๆ รายวันเนี่ย แล้วก็การใช้จินตนาการมาช่วยเสริมความมุ่งมั่นแบบเนี้ย เอ๊ะมันจะเอาไปปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตเราได้อีกไหม นอกจากการเทรดนะครับ
นั่นสิคะ น่าคิดมาก ๆ เลย เป็นคำถามที่น่าจะเก็บไปคิดต่อได้ดีเลยค่ะ